สวัสดีครับน้องๆทุกคนพบกับพี่อาเช่นเคยนะฮะวันนี้เราก็มีสาระดีๆนะฮะในการทำข้อสอบ CU-TEP TOEFL ITP มาฝากเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของ idiom หรือว่าสำนวนภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่า เราจะเจอบ่อยๆเลยนะครับในข้อสอบlistening ของ CU-TEP นะฮะสำนวนแรกที่อยากจะเอามาฝากน้องๆนะครับก็คือคำว่า you can say that again นะฮะ You can say that again ตรงนี้เนี่ยให้ความหมายว่าฉันเห็นด้วยกับคุณนะครับ ไม่ได้หมายความว่าคุณพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ได้บอกว่าคุณพูดอีกครั้งหนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ยไม่ใช่นะฮะ You can say that again แปลว่า ฉันเห็นด้วยกับคุณยกตัวอย่างเช่น CU-TEP exam is pretty hard นะฮะแล้ว อีกคนหนึ่งก็อาจจะตอบว่า you can say that again นะครับ แปลว่าฉันเห็นด้วยที่ข้อสอบ CU-TEP เนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับสำนวนที่สองของเราในวันนี้นะครับ ก็คือคำว่า under the weather under the weather นะครับสำนวนนี้แปลว่าอะไรนะฮะดูจาก สภาพแวดล้อมตอนนี้ก็ครึ้มๆนะฮะ มันไม่ได้หมายความว่าเราอยู่ใต้ อากาศแบบใดแบบหนึ่งนะฮะตรงนี้ under the weather หมายความว่าไม่สบายนะฮะหมายความว่าไม่สบายมายกตัวอย่างกันนะครับผมก็จะบอกว่า Mary you look so pale today นะฮะ Mary คุณดูไม่ค่อยสบายเลยนะ ดูหน้าตาซีดเซียวนะฮะ Mary ก็เลยตอบว่า yes I'm a bit under the weather I'm a bit under the weather แปลว่าฉัน ไม่ค่อยสบายวันนี้นะฮะนั่นก็คือสำนวนที่สองของเรานะครับ มาถึงสำนวนที่สามนะครับ เป็นที่น่าสังเกตเนาะว่าสำนวนเนี่ยเราไม่สามารถแปลตรงๆได้ เพราะความหมายมันจะไปคนละเรื่องกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องรู้ความหมายที่แท้จริงของมันนะครับ เพื่อที่จะรู้ว่าเขาต้องการสื่ออะไรกับเรานะครับสำนวนที่สามก็คือ don't make me laugh นะครับ don't make me laugh แปลว่า อย่าทำให้ฉันหัวเราะอ้าวไม่ใช่นะครับ อันนั้นคือ เป็นการแปลตรงตัวใช่ไหมอย่าทำให้ฉันหัวเราะแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเขาหมายความว่าคุณพูดเล่นหรือเปล่านะครับ เรื่องที่คุณพูดมาเนี่ยมันเป็นโจ๊กหรือเปล่านะครับ มันดูแล้วไม่น่าเป็นจริงเลยนะครับ มายกตัวอย่างกันนะครับ ผมก็จะพูดว่า Hey you know I passed CU-TEP with score of 90 นะครับ ก็คือ นายฉันสอบ CU-TEP นะได้คะแนน 90 คะแนนนะครับ ส่วน 120 ซึ่งมันก็ดูเป็นอะไรที่เกินความเป็นจริงใช่ไหมครับ จอห์นนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนก็บอกว่า don't make me laugh นะฮะ don't make me laugh เฮ้ย เป็นไปไม่ได้หรอก พูดเล่นแน่ ๆ เลยนะนั่นก็คือสำนวนที่ 3 ของเรานะครับ สำนวนสุดท้ายในวันนี้นะครับ ก็คือคำว่า weather the storm นะครับ weather the storm นะครับ weather ตรงนี้ทำหน้าที่เป็นคำกริยานะครับ แล้วก็คำว่า the storm แปลว่า พายุนะฮะ คำนี้มันแปลว่าอะไรนะคำนี้มันแปลว่าฝ่าฟันอุปสรรคนะครับ ลักษณะคำอย่างนี้อาจจะแปลยากนิดนึงนะครับ ต้องรู้ความหมายนะฮะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างนะครับก็อยากจะให้กำลังใจน้องๆที่กำลังเตรียมสอบ CU-TEP แล้วก็ TOEFL อยู่ตอนนี้นะครับ ก็เลยบอกว่า don't give up, you need to weather the storm to pass the exam นะครับ ก็คืออย่ายอมแพ้พวกเราจะต้องนะครับ ต่อสู้เพื่อที่จะสอบให้ผ่านให้ได้นะครับ นั่นก็คือสำนวน CU-TEP แล้วก็ TOEFL ของเราในวันนี้นะ ถ้าเผื่อว่าชอบก็กดไลค์ subscribe นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมีวิดีโอคลิปที่มีสาระดีๆ มาฝากให้กับทุกคนอีกนะครับ ขอบคุณครับผม